สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กันแล้วครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน ก็ทีมนี้เป็นฟูล Leicester City ครับมาในระบบ สี่ สอง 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 นะ ก็เป็นฟูลเกือบบวกแปดเลยนะครับ มูลค่าทีมอยู่ที่ สิบสาม ล้านล้านนะครับ สุดยอดครับ โอ้โห ค่า พี อยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เกือบใช้คุ้มๆเลยครับ เอฟ พี ทีมคัลเลอร์ก็จะเป็น โอ เวอร์ออล บวกสาม ส่งสั้นบวกสาม ข้อสกัดบวกสามครับ ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีความเร็วบวกหนึ่ง ส่งไกลบวกสอง แล้วก็คาร์บทาบวกสองครับตามนี้เลย มาครับดูที่ตัวแรกกันเลยครับเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะเป็น บี ดี ซี บวกแปดครับที่เด่นที่สุดนะครับก็จะเป็นยินตำแหน่งกับ จี เค ปริยาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไปเลยสุดยอดครับตัวนี้น่าเล่นจัดๆเลย แบ็คขวาเป็นคาสซันเย่เป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดครับที่เด่นสุดก็จะเป็นความมืดครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไปเลยครับโอ้โหสุดยอด ขอดู stat ตัวรวมกันหน่อยครับก็จะมีตามนี้นะคาซันเย่แบ็กซ้ายครับเป็นเจฟฟี่ชุบนะครับเป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดครับที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นนี่ครับเข้าปะทะร้อยสามสิบแปดเลยครับสุดยอดโอ้โหตัวนี้รองมาจะเป็นเลี้ยงบอลแล้วก็ส่งสั้นแล้วก็ความเร็ว speed ต้นนะครับร้อยสามสิบหกไปเลยครับนี่ครับโหเล่นได้หลายตำแหน่งจะจัดเลยครับที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นตำแหน่งกลางรับกับตรงกลางนะครับโอเคครับคู่เซนเตอร์เป็นเบนมีคู่กับวอลฟ้าเป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดทั้งคู่เลยนะครับก็เบนมีน่าจะโดดเด่นกว่าครับดูครับ stat โอ้โหกระโดดครับร้อยสี่สิบไปเลยครับสุดยอดรองลงมาก็จะเป็นประกบตัวโหม่งบอลเข้าสกัดแล้วก็ดุดันครับร้อยสามสิบแปดจะโหดไปไหนครับส่วนวอลฟ้านี่ที่เด่นที่สุดนะครับก็จะเป็นเข้าสกัดครับร้อยสามสิบหกรองลงมาก็จะเป็นโหม่งบอลเข้าปะทะดุดันนะครับแต่ว่าที่เด่นกว่าเบนมีก็จะเป็นส่งสั้นครับดีกว่าเก้าเลยครับร้อยสามสิบสาม ขอดูโดยรวมกันหน่อยครับก็ความเร็วนี่จะเด่นกว่านะครับแต่ว่าก็ถือว่าช้าทั้งคู่นะครับคู่เซนเตอร์คู่นี้เดี๋ยวต้องมาดูในเกมว่าจะรั่วหรือเปล่านะครับโอเคนะประมาณนี้ทั้งคู่ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็ตามนี้เลยครับถือว่าใช้ได้นะโอเคเลยครับคู่กลางแล้วนะครับเป็นเมนดี้ครับเป็น ปี ยู ที บวกแปดคู่กับกองเต้เป็น ปี ยู ที บวกแปดเหมือนกันครับก็ถือว่าสูสีแล้วทั้งคู่สีทองมีเยอะมากมายทั้งคู่เลยนะมาเริ่มจากกองเต้กันก่อนนะครับก็เด่นที่สุดก็จะเป็นเข้าปะทะกับเข้าสกัดแบบร้อยสี่สิบสองแล้วก็รองมาก็จะเป็นดุดันร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็ความอึดร้อยสี่สิบไปครับสุดยอดส่วนเมนดี้นี่เด่นที่สุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสี่สิบสามไปเลยครับโอ้โห รองมาจะเป็นส่งไกลร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็ควบคุมบอลเข้าสกัดไประยะร้อยสี่สิบจะบ้าไปไหนครับเนี่ยสองตัวนี้ดู stat ดูรวมแล้วก็ตามนี้เลยทั้งคู่โอ้โหสีทองแสบตาจริงๆครับประมาณนี้เลยนะส่วนนิสัยที่มีว่ามีตามนี้ครับกลางรุกฝั่งซ้ายเป็นแมดิสันนะเป็นปียี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปดนะครับส่วนฝั่งขวาเป็นริยาดมาเลยเป็นปี ยู ที บวกห้าเท่านั้นครับก็โอ้โหแมดิสันกินขาดนะผมถ้าให้เทียบกันตรงนี้นะครับดูครับโอ้โหเด่นที่สุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสี่สิบสองรองมาจะเป็นคล่องตัวเลี้ยงบอลยิงไกลครับกับอ่านเกมร้อยสี่สิบไปสุดยอดส่วนมาเลสที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นครับร้อยสามสิบนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหแมดิสันก็จะบ้าไปไหนครับดูครับ สีทองอย่างเยอะครับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหเก้าเลยนะครับสุดยอดครับ ประมาณนี้เลยนะส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีอย่างเยอะครับทั้งคู่ แล้วหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะเป็น ปี ดี ซี บวกห้าคู่กับเจมี่วาร์ดี้เป็น ปี ดี ซี บวกแปดครับหูถนัดสองเท้าทั้งคู่นะก็เจมี่วาร์ดี้ครับอย่างบ้าครับดูครับ เด่นที่สุดก็จะเป็นยืนตำแหน่งครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองแล้วก็รองมาจะเป็นจบสกอร์ speed ต้นความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด volley หนึ่งร้อยสี่สิบครับน่าเล่นจัดๆเลยเจมี่วาร์ดี้ครับดูครับโอ้โหอย่างบ้าเลยครับไม่รู้จะใช้คำไหนดีครับ ส่วนแฮร์รี่เคนเด่นที่สุดก็จะเป็นจบสกอร์พลังการยิงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ส่วนนิสัยที่มีก็มีตามนี้ครับทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นฟูลเลเตอร์น่าเล่นจะจัดเลยครับก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FC Online ไม่ว่าจะเติม Shell FC MC หรือบัตรกาลีน่าเติม M ในเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนและบริการอื่นๆครบวงจรขอแนะนำร้านโอ๊ตช็อปร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพจจริงต้องมีติ๊กถูกใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมและนี่ก็คือเทคนิคทีมแล้วก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าในลึกสามเกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในกรอบเจ็ดเตะมุมหนึ่งฟรีคิกสองรูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงค์กันเลย let's go เอาเลยครับทีมเราจะด้วยเป็นฟูลเลเวลครับมาแน่นอนเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากขวาไปซ้ายครับฝั่งนู้นเริ่มเคลียร์ก่อนครับ เบคแฮมเบคแฮมคืนมาก่อนเอเซียง จาเรเบลให้มาที่เบคแฮม ฮูโกซันเชสฮูโกซันเชสจ่ายมาตรงนี้แล้วหูยกองเต้ มาจิ้มสกัดมาได้ก่อนครับแต่ว่าเรอัลมาดริดยังไม่ได้บอลอยู่ งัดมาตรงนี้วอลฟาสโหมมา แต่ว่ากองเต้ก็มา สกัดไว้ได้ครับโอเค แมดิสัน เจแมดิสันให้มาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนให้มาที่มาเลสไปครับมาเลสมาเลสทิ้งมาให้กับเจมี่วาร์ดี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สุดยอดครับคมอยู่ครับตัวนี้วาร์ดี้ โอ้โห แฮร์รี่เคนดักได้แฮร์รี่เคนให้มามาเลส แล้ววาร์ดี้ไม่รอช้าดูครับ first touch ทีโอ้โห แล้วยังไง อย่างอย่างยิงไม่ได้ครับแฮร์รี่เคนให้มา เมนดี้จะยิงตรงนี้ก็ติดบล็อกครับเอเซียง บอลฟ้าดักได้ กูก็เซนเชสมา เบคแฮมปั่นตรงนี้ก็เป็นประตูเลยครับตีเสมอมาได้ครับ จากเดวิดเบคแฮมครับโอ้โห เจฟฟี่ชุบบักไว้ได้ครับแต่ว่าเบนมียังไงเบนมี ยกมามาเลสเอาแล้วมาเลสให้มาที่แฮร์รี่เคนมายืนฝั่งนี้มาครับแล้วทิ้งมาให้กับวาร์ดี้ถึงไหมวาร์ดี้ถึงครับแล้วเป็นเจมมี่วาร์ดี้ก็สองหนึ่งครับมาครับโอ้โหสุดยอดครับ คมจริงๆครับวาร์ดี้เนี่ย แล้วคือความเร็วกับ อะไรนะ first touch จับบอลให้ก่อนครับสุดยอดเลย แล้วฝั่งนู้น มาครับ ให้มาเบคแฮม พาวฮาวเจอแมนสันโอ้โหยังมาได้ครับเรอัลมาดริด แล้วยิงไปเลยครับก็โอ้โหหลุดเกาะไป วาร์ดี้ให้มาที่เจแมดิสัน แมดดิสันจะเข้าขวาตรงนี้ก็เจอมาบังไว้ได้ก่อนเมนดี้ให้มาคาซันเย่มาเลสให้มาเมนดี้แล้วเป็นแมดดิสันปั่นด้วยขวาก็ ยังไม่เต็มแรงมากพอครับแมดดิสันเลยเบาไปเลย แล้วจังหวะนี้ระวังครับโรนัลโดฟอร์ฟาสเข้าพวดไปแล้วด้วย แล้วโรนัลโดปั่นตรงนี้ก็หลุดกรอบไปครับเน้นไปหน่อยครับฝั่งนู้น แล้วโรนัลโดซีซีเจอเมนดี้ครับโอ้โหสุดยอดแฮร์รี่เคน ให้มาตรงนี้ก็โดนดักไว้ได้ครับ ชาบิลอนโซให้มาที่โรนัลโดเบนมีก็ สุดยอดครับเบียดได้ดีแล้วระวังครับแต่ยิงตรงนี้ก็เข้ามือแคสเปอร์ชไมเคิลครับ ให้มาที่ ฮูโก้ซันเชสตรงนี้วอลฟาสอุ้ยเข้าสกัดดีนะ วาร์ดี้ให้มาที่มาเลสไปครับมาเลส มาเลสหลบไปได้หนึ่ง ให้มาที่เข้าในมาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนให้มาที่ เมนดี้ซัดตรงนี้ก็เบาไปหน่อยครับไม่ได้เป็นตัวที่จอมส่องอยู่แล้วเอาแต่ว่ากองเต้โหม่งมาให้แฮร์รี่เคนแล้วก็เป็นประตูเลยครับโอ้โห ถูกที่ถูกเวลาครับตรงนี้ โอ้โหต้องชมกองเต้เลยครับโอ้โหมา ดักบอลไม่ได้แล้วจ่ายมาให้แฮร์รี่เคนอย่างเร็วไม่ล้ำหน้าแฮร์รี่เคนก็มีสัญชาตญาณกองหน้าอยู่แล้วครับ ไม่ดูว่าเมนดี้อุ้ยใช้ได้นะแล้วไปครับแฮร์รี่เคนเปิดทัดหลบมา แฮร์รี่เคนลากเข้าในมาครับแฮร์รี่เคนไหลมาให้กับเจมี่วาร์ดี้แฮตทริกเลยครับใส่ก้อยไปสุดยอดครับเจมี่วาร์ดี้ โอ้โห สุดจริงๆครับตัวนี้ผมชอบมากเลยกองหน้าสไตล์อย่างเงี้ยเร็ว สองเท้าหาช่องดียืนตำแหน่งดีนะครับ โอ้เฟี้ยวมากเลยเจมี่วาร์ดี้ เอาฟาสให้มาที่กองเต้เอาเลยครับ แฮร์รี่เคนให้มาดูครับเจมี่วาร์ดี้อย่างโกงครับ แล้ว ไม่น่าพลาดแล้วครับเจมี่วาร์ดี้แต่ว่าโอ้โหผม เลือกไม่ถูกว่าจะฝั่งไหนดีครับเลยช้าไปเลยครับน่าเสียดาย โอเคไม่เป็นไรมาใหม่ครับมาเลสให้มาที่วาร์ดี้วาร์ดี้เจอเปเป้ครับ เขาสกัดดีครับโรนัลโด โรนัลโดเจอเบนมีครับดักไปได้แต่ว่าบอลยัง เข้าทางฝั่งนู้นครับระวังครับ โรนัลโดเจอวอลฟาสครับอุ้ยเล่นดีนะวอลฟาส ถือว่าจะไม่มีความเร็วแต่ตรงนี้ครับ super save ผมแคสเปอร์ชไมเคิลเลยครับโอ้โหเกือบไปครับเกือบไป โอ้โหนี่ครับได้โชว์เซฟจริงๆครับแต่ว่าลูกนี้ระวังครับ โอเค ระวังครับโอเควอลฟาสอุ้ยเล่นดีนะวอลฟาส เตโอเติมมาเตโอ เตโอคอสมาตรงนี้ได้โหม่งด้วยครับแล้วก็เป็นประตูครับโอ้โห โหม่งโฉบมาได้ก่อนครับฮูโก้ซันเชสครับโหม่งย้อยๆเข้า โกไปแล้วดูครับโอ้โหหมดซีเซครับ แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ ชาบิดอนโซให้มาตรงนี้เบนมีดักได้โอเค เบลเปิดมาตรงนี้แล้วได้โหม่งนะครับแต่ว่าปัดไปก่อนครับ super save เลยแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ เอเซียงให้มาตรงนี้ยังไงชาบิลอนโซได้ยิงก็ปัดไปก่อนครับโอ้โห นี่ครับหลังๆก็ได้โชว์เหมือนกันครับ แคสเปอร์ชไมเคิล เปิดมาตรงนี้ เป็นมีเอ้ายังไง เป็นมีโหม่มาโอเคครับแล้วก็น่าจะจบเกมไปครับตรงนี้แฮร์รี่เคน นี่ครับลอยครับได้แฮตทริกไปครับได้ลูกบอลไป สุดยอดครับเจมี่วาร์ดี้นี่ครับมาดูสถิติครับก็โอกาสยิงเราหกนะครับเข้ากรอบห้าได้มาสี่ประตูเลยนะครับสุดยอดจริงๆครับเจมี่วาร์ดี้อย่างคมเลยครับฝั่งนู้นมีโอกาสยิงสิบเลยนะครับเข้ากรอบเจ็ดแต่ว่าได้มาเพียงสองประตูเท่านั้นครับก็ถือว่าแคสเปอร์ชไมเคิลครับ super save ได้หลายลูกเหมือนกันครับเฟี้ยวมากครับก็เปอร์เซ็นต์ของบอลนี่เราน้อยกว่าอย่างเห็นครับเพราะว่าช่วงท้ายเกมนี่คือฝั่งนู้นบุกหนักจัดๆเลยครับโอเคนะ เราตั้งแต่แบบเจมี่วาร์ดี้ยิงพลาดไปนี่ก็โดนบุกไม่ยั้งเลยครับ มาดูเรตติ้งเขาก็เป็นเจมี่วาร์ดี้ได้ไปแน่นอนครับ เก้าจุดหก ครับหมูสุดยอดจริงครับแฮตทริกครับเฟี้ยวมากเลยเจมี่วาร์ดี้มีทั้งความเร็วความคล่องถนัดสองเท้าโอ้ first touch ก็ดีครับครบเครื่องจริงๆตัวนี้คมก็คมครับเฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเลยผมชอบมากเลยเจมี่วาร์ดี้นะครับ รอมาเป็นแฮร์รี่เคนก็ได้ไป เก้าจุดหก เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบคอยพักบอลคอยเล่นชิงกับเจมี่วาร์ดี้ได้ดีเลยครับโอ้ถือว่าเฟี้ยวมากเลยครับแฮร์รี่เคนปีนี้แค่บวกห้านะคือเจ้าของทีมเนี่ยเขารอเก็บตังค์ซื้อแฮร์รี่เคนบวกแผนนะครับแต่ว่าก็มาให้ผมรีวิวก่อนนะครับก็ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เอามาเล่นแก้ขัดได้ก่อนเลยครับเฟี้ยวมากคมก็คมครับยืนตำแหน่งก็ถือว่าใช้ได้นะพูดถึงยืนตำแหน่งนี้คือเจมี่วาร์ดี้ก็หาช่องได้ดีเป็นอีกตัวหนึ่งเลยครับยืนตำแหน่งหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะครับเฟี้ยวมาก กองเต้ครับตัวนี้คือหัวใจในแดนกลางเลยนะโอ้พัวพันคือกองเต้เนี่ยสไตล์นี้อยู่แล้วครับช่วง peak ๆเนี่ยคือแบบการเข้าสกัดความเร็ววิ่งไปทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับตัวนี้เฟี้ยวมากองเต้ได้ไป เจ็ดจุดห้า ครับโอเคเลย assist ได้ด้วยครับแคสเปอร์ชไมเคิลก็โชว์ super save ได้หลายลูกเหมือนกันครับได้ไป เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับเฟี้ยวเฟี้ยวออฟฟ้าครับตัวนี้คือคือผมไม่ได้คาดหวังมากไงคือเห็น stat แล้วครับว่าช้านะครับ ทั้งคู่เซนเตอร์เราเนี่ยแต่ว่าอุ้ยเล่นออกมาแล้วเล่นดีเลยครับออฟฟ้า รูปร่างดีโหม่งก็ได้การเข้าสกัดนะครับโอเคเลยไม่ได้แย่เลยครับ มาเลสก็ได้ไป เจ็ดจุดหนึ่ง ครับตัวนี้คือแค่บวกห้าก็ถือว่ามีความพลิ้วความคล่องอยู่ครับโอเคเลยครับ การจ่ายบอลการเชื่อมเกมครับเฟี้ยวมากมาเลสวิ่งก็ถือว่ามีความเร็วครับปีนี้โอเคเลยเบนมีได้ไป หกจุดหก ก็ถือว่าตามมาตรฐานนะครับโชว์การเข้าสกัดหนักแน่นอยู่ครับเฟี้ยวเลยครับเบนมีก็ถือว่าตอนแรกผมคิดว่าเบนมีตัวรูปร่างสูงนะครับแต่ว่าเหมือนจะรูปร่างเล็กกว่าวอลฟ้าใช่ไหมเพราะถ้าผมจะไม่ผิดนะ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับคล้ายๆวอลฟ้าเลยครับแต่วอลฟ้าจะเด่นกว่านิดนึงนะครับประมาณนี้คัสซันเน่ก็ได้ไป หกจุดห้า ก็ถือว่าตามมาตรฐานนะบอกเลยว่าถ้ามาบุกฝั่งนี้ก็แทบจะเข้าสกัดได้อยู่ครับคัสซันเน่โอเคเลยโหม่งบอลก็ได้ครับตัวนี้ เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่เมนดี้ก็ถือว่าทรงคล้ายๆกองเต้เลยครับแต่ว่าคือเหลือจังหวะเกมรุกนะครับคือผมจำไม่ได้ว่าถนัดเท้าไหนก็เลยลองยิงไปก่อนก็เลยยิงเบาเลยคือผมจำไม่ได้ว่า stat เกมรุกเขาเฟี้ยวแค่ไหนนะครับแต่ว่าเกมรับนี่คือให้เลยครับให้เลยพัวพันได้ดีจริงๆครับเฟี้ยวมากแต่ว่ากองเต้นี่แย่งซีนหมดเลยครับ ประมาณนี้ครับเจมส์แมดิสันเขาก็ยังไม่ได้โชว์เลยมากนะครับการ first touch นี่บางจังหวะดีบางจังหวะไม่ดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคเจมส์แมดิสันให้ได้แบกนะครับก็แบกจริงๆครับเจมส์แมดิสันปีนี้ผมเคยลองใช้อยู่ครับแค่บวกหกหรือไม่ก็บวกห้าเนี่ยก็เฟียวแล้วคราวนี้บวกแปดนี่คืออย่างบ้าแน่นอนครับเจมส์แมดิสันโอเคนะประมาณนี้เจพีชุบก็ได้ไป ห้าจุดห้า ก็ถือว่าเบียดได้โอเคครับแต่ว่ายังไม่โชว์สักเท่าไหร่ครับได้ไปได้เรตติ้งต่ำที่สุดของเจพีชุบ ก็ประมาณนี้ครับทีมนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้นะหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วย ช่วงนี้ก็อยู่ในรักษาสุขภาพด้วยเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน ด็อกบาร์ด็อกบาร์กระชากมาด็อกบาร์เจอวอลฟาร์ดครับดูครับข้อสกัดสวยมากครับวอลฟาร์ด ให้มาที่กองเต้ ให้มาที่วาดี้ไปแล้ววาดี้ดูครับเร็วจะจัดครับเจมี่วาดี้ เจมี่วาดี้ลองยิงไปเลยครับปัดไปก่อนครับคูตัว ระวังครับ เป็นมีเบียดได้ครับสุดยอดแต่ว่ายังเคลียร์ไม่ขาดครับด็อกบาร์ก็เจอเมนบีต่อครับ สุดยอดครับเบนมี ไฮริเคน ให้มาที่มาเลสมาเลสให้มาที่วาดี้แล้ว first touch ไปครับเจมี่วาดี้ เจมี่วาดี้ยิงไปตรงนี้ก็ ยังติดบล็อกครับ เมนดี้ให้มาแฮร์รี่เคนเอาครับ วาดี้ เจมี่วาดี้ให้มาแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนไหลมาที่กองเต้ลองส่องตรงนี้เลยครับโอ้โหสุดยอดครับกองเต้ ไม่ครับ มาครับแล้วเป็นเจมี่วาร์ดี้ได้รับ สังหารเลยครับตรงนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับ กองเต้ทิ้งมาให้วาร์ดี้ไปครับเจมี่วาร์ดี้ โอ้โหดูครับวาร์ดี้ แล้วก็ปั่นด้วยซ้ายดูก็เรียบร้อยครับเจมี่วาร์ดี้ลุ้นให้ทีเลยครับ โอ้โหตัวนี้อย่างบ้าครับ เจมี่วาร์ดี้กระชากไปครับเจมี่วาร์ดี้ แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสุดยอดครับ สุดจัดๆครับ ความเร็วดูครับกระชากไปได้ครับ แล้วก็เข้าขวาก็ไม่เหลือแล้วครับ แฮร์รี่เคนกระชากไปแล้วแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนหนึ่งรอก่อนให้มาที่เจมี่วาร์ดี้วาร์ดี้ลองส่องเลยครับหูด้วยซ้ายสุดยอดครับ นี่ครับยิงไกลก็ได้เหมือนกันวาร์ดี้ เวนดี้เอาแล้วครับมาเลสให้มาที่คาซันเย่เติมมาครับคาซันเย่ คาสตานเย่เปิดมาตรงนี้แฮร์รี่เคนได้โขกเน่งๆเลยครับสุดยอดครับแฮร์รี่เคน สุดจัดๆครับนี่โหม่งไปเลยครับ โล่งๆ เจมี่วาร์ดี้ไปครับไปครับกระชากหลบมาได้เจมี่วาร์ดี้จะยิงแล้วครับแต่ว่าจานจุดโทษครับนี่ครับผมจะยิงแล้วครับเมื่อกี้แต่เขามาสกัด จากข้างหลังนะครับ แล้วเป็นเจมี่วาร์ดี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอเค สุดยอดครับ สลับหน่อยวาร์ดี้แทงมาให้แฮร์รี่เคนครับ เป็นแฮร์รี่เคนตรงนี้แล้วซ้ำได้ครับโอเคสุดยอดครับแฮร์รี่เคน บอลไม่ไปไหนครับอยู่ตรงหน้าก็ซัดให้เข้าให้เลยครับ สุดยอดดูให้ทีมเหมือนกันครับ เดี๋ยวพี่ชุบเข้าสกัดดีครับแล้ววาร์ดี้ไปครับเจมี่วาร์ดี้ดูครับความเร็วมีครับเจมี่วาร์ดี้ก็เรียบร้อยเลยครับสองไปเลยครับ ขึ้นนำไปอย่างเร็วครับต้องขออภัยด้วย สีเสื้อคล้ายๆกันเลยครับโอ้โหฝั่งนู้นเหมือนเปลี่ยนเสื้อช้าผมอุตส่าห์เสื้อนี้แล้วนะครับ นี่ครับแล้วซัดไปครับเจมี่วาร์ดี้สุดยอด วอลฟาสดักได้ครับวอลฟาสให้มากองเต้ อาซันเย่ให้มา เอาเลยครับวาร์ดี้ให้มาที่แฮร์รี่เคนแล้วแฮร์รี่เคนพลิกบอลหน่อยแล้วยิงไปตรงนี้ โอ้โหนิดเดียวครับบอลเกือบไหลเข้าประตูไปแล้วน่าเสียดายครับ วาร์ดี้เต้นชิงกับแฮร์รี่เคนครับแล้วแฮร์รี่เคนปั่นตรงนี้ก็โอ้โหยังปัดไว้ดีครับผู้รักษาประตู วาร์ดี้ให้มาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน first touch หลบไปเลยครับแฮร์รี่เคน มีความแข็งความหนาครับ ตรงนี้ ให้มามาเลส มาเลสปั่นด้วยซ้ายก็เน่งๆเลยครับคมๆครับสุดยอดมาเลส โชว์เหมือนกันครับ วาลาซิกไหลมาตัวนี้กล่องเต้ครับยังยืนถูกที่ถูกเวลา เมนดี้ แทงมาให้กับเจมี่วาร์ดี้ไปเลยครับเจมี่วาร์ดี้ ไม่น่าพลาดครับลูกนี้ด้วยซ้ายก็เรียบร้อยครับนิ่มๆครับ โอ้โห